สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านสู่ช่องพลังข่าวค่ะ ช่องที่ทีมงานพลังข่าวได้หาประเด็นร้อนเรื่องที่น่าสนใจต่างๆ ที่เราจะจับมาสรุปแล้วเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ
เฮ้ยทุกคน ตอนนี้เรื่องเพื่อนบ้านเรานี่เดือดสุดๆเลยนะ โดยเฉพาะคู่ของเขมรกับ Vietnam เนี่ย คือมีข่าวลือหนาหูมากว่าเขาจะเปิดศึกกันแล้ว เอ๊ะ มันจะไปถึงขั้นนั้นจริงดิ เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน มามา มาเริ่มกันที่จุดที่ร้อนที่สุดตอนนี้ก่อนเลย คือมันมีข่าวแว่วๆมาว่าเพื่อนบ้านของกัมพูชาเนี่ยเขาเริ่มจะหมดความอดทนกันแล้ว คือข่าวที่มันสะพัดไปทั่วเลยนะตอนนี้ ว่าทั้งกองทัพลาวทั้ง Vietnam เขาเตรียมกำลังพลมาจ่อๆชายแดนกัมพูชาแล้ว เอาจริงๆนะ มันอาจจะเป็นแค่สงครามจิตวิทยาขู่ๆกดดันกันไปงั้นแหละ แต่ที่มันน่าสนใจคือท่าทีของกัมพูชาเนี่ยดิ คือแบบโดนปั่นง่ายมาก ใครพูดอะไรมานี่ตอบโต้ทันควันเลย แล้วไอ้ความอ่อนไหวเรื่องข้อมูลนี่แหละ ที่อาจจะทำให้เรื่องเล็กๆ มันบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เลย แล้วไอ้เรื่องที่มันตึงๆกันอยู่ทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มมาจากอะไรกันแน่ คำตอบมันอยู่ที่โปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์หนึ่งครับ นั่นก็คือคลอง ใช่เลย คลองฟูนันเตโชนี่แหละ ตัวจุดชนวนเลย มันเป็นเมกะโปรเจกต์ในฝันของกัมพูชาเลยนะ เขาอยากจะขุดคลองเส้นใหม่เอี่ยม เชื่อมเมืองหลวงพนมเปญให้ออกไปสู่อ่าวไทยได้โดยตรงเลย พูดง่ายๆก็คือประกาศอิสรภาพทางการค้าว่า ฉันไม่ง้อ Vietnam อีกต่อไปแล้วโว้ย แล้วคิดว่า Vietnam เขาจะยอมอยู่เฉยๆเหรอ ไม่มีทางดิ Vietnam ก็สวนกลับด้วยเมกะโปรเจกต์ของตัวเองเหมือนกันครับ เป็นโครงการถมทะเล สร้างถนนสร้างสะพานยาวเฟื้อย จากเมืองฮาเตียนไปจนถึงเกาะฟูกวกเลย ซึ่งไอ้เส้นทางที่ว่าเนี่ยนะ มันไปดักหน้าทางออกของคลองฟูนันเตโชแบบพอดีเป๊ะๆ เหมือนส่งสัญญาณบอกเป็นนัยๆว่า ถ้าขุดมาก็เจอทางตันนะจ๊ะ โอ้โห ภาพมันชัดเลยใช่ปะเป็นการวัดพลังกันแบบหมัดต่อหมัดเลย ฝั่งหนึ่งก็พยายามขุดหาทางออก อีกฝั่งก็พยายามถมเพื่อปิดทาง เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครยอมใครจริง ๆ งานนี้ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย เพราะว่าเบื้องหลังความขัดแย้งของสองประเทศนี้เนี่ย มันมีเกมการเมืองของพี่เบิ้มอย่างจีนกับอเมริกากำลังซัดกันนัวอยู่ด้วย แล้วดูเหมือนว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะ กัมพูชาเขาจะเริ่มส่งสัญญาณเอ็นเอียงไปทางอเมริกามากขึ้นเรื่อยๆด้วย ถึงขนาดมีข้อเสนอให้เปลี่ยนชื่อถนนทางหลวงสายเศรษฐกิจสำคัญอ่ะเป็นถนนโดนัลด์ ทรัมป์ไปเลย เพื่อเป็นการขอบคุณที่สหรัฐเคยช่วยไกล่เกลี่ยความขัดแย้งชายแดนกับไทยในอดีต โอ้โห อันนี้คือส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก คือเราจะเห็นได้เลยว่าแนวทางของจีนกับฝั่งตะวันตกเนี่ย มันคนละเรื่องเลยนะ จีนเขาจะให้การสนับสนุนแบบไม่ตั้งเงื่อนไขทางการเมืองเลย แต่ถ้าเป็นฝั่งตะวันตกปุ๊บ ก็จะมาพร้อมกับแพ็กเกจสิทธิมนุษยชน ประชาธิปไตยอะไรตรงนี้ตลอด แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้กัมพูชากำลังพยายามจะเล่นเกมถ่วงดุลอำนาจครับ คือหันไปคุยทั้งสองฝ่ายเลย เพื่อดูว่าใครจะให้ผลประโยชน์มากกว่ากัน แต่ไอการเดินเกมแบบนี้แหละ ดูท่าว่าพี่ใหญ่อย่างจีนจะเริ่มไม่แฮปปี้ซะแล้วล่ะครับ มันมีสัญญาณบางอย่างที่บอกว่าจีนกำลังจะเปลี่ยนท่าที แล้วนี่คือสัญญาณที่ชัดที่สุด ชัดแบบไม่ต้องแปลเลย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือสัดส่วนเงินทุนของโครงการคลองฟูนันเตโช ที่จีนบอกให้กัมพูชาไปหามาเอง จากที่ตอนแรกบอกว่าจะให้กู้เต็มร้อยนะ ตอนนี้เหลือให้กู้แค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่การลดเงินสนับสนุนธรรมดานะ แต่มันคือการส่งข้อความทางการเมืองไปถึงกัมพูชาแบบตรงๆเลย โอ้ แล้วทำไมจีนถึงเปลี่ยนไปล่ะ ก็เพราะว่าจีนเริ่มจะเอื่อมแล้วไง ที่กัมพูชาเอาชื่อตัวเองไปอ้างเพื่อสร้างปัญหากับเพื่อนบ้านไปทั่ว และไหนจะปัญหาทุนจีนเทา แก๊งสแกมเมอร์ที่ทำลายภาพลักษณ์จีนอีก คือจีนเขาอยากให้ภูมิภาคนี้มันสงบสงบครับ ไม่ใช่มาวุ่นวายแบบนี้ ดังนั้นจุดยืนของจีนตอนนี้ก็คือยังไม่ทิ้งกัมพูชานะ เพราะกลัวว่าถ้าทิ้งปุ๊บเนี่ยกัมพูชาจะตกไปอยู่ในมือของอเมริกาเต็มตัวเลย แต่ก็จะไม่ยอมให้กัมพูชาใช้ชื่อตัวเองไปสร้างความปั่นป่วนได้ตามใจชอบอีกแล้ว การคบหากันต่อจากนี้จะมีความระมัดระวังมากขึ้นเยอะเลย พอโดนบีบจากทุกทิศทุกทางแบบนี้ กัมพูชาก็กำลังจะจนตรอกแล้ว แล้วทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายที่เหลืออยู่ในมือของเขา มันคืออะไรล่ะ คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากัมพูชาอยู่ในสถานะที่ลำบากมากจริง ๆ นะครับ โครงการคลองก็โดนสกัดตั้งแต่ปากอ่าว ภาพลักษณ์ในเวทีโลกก็เสียหายจากปัญหาสแกมเมอร์ ความน่าเชื่อถือก็ลดลงฮวบฮาบ เรียกง่ายๆ คือกำลังโดนรุมล้อมจากทุกทิศทางเลย และนี่อาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่กัมพูชาอาจจะใช้ นั่นก็คือการสร้างความวุ่นวายในประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ โดยเฉพาะการเมืองในบ้านเรา การเมืองไทยนี่แหละครับ เพราะเขารู้กันดีว่าผู้นำกัมพูชามีความเข้าใจ และมีความสัมพันธ์ในระดับหนึ่ง การทำให้การเมืองไทยปั่นป่วน อาจจะทำให้การตอบสนองต่อสถานการณ์ชายแดนช้าลง ซึ่งมันก็อาจจะเป็นผลดีกับเขา สุดท้ายนี้คำถามที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ เมื่อถูกบีบจากทุกด้านซะจนมุมขนาดนี้ ทั้งจากเพื่อนบ้าน และมหาอำนาจที่เคยเป็น backup ให้ กัมพูชาจะตัดสินใจเดินหมากต่อไปยังไง ในเกมที่ตัวเองกำลังเสียเปรียบสุดๆ แบบนี้ นี่แหละครับ คือสิ่งที่พวกเราต้องจับตาดูกันต่อไป แบบห้ามกระพริบตาเลย